หม้อ มาทำก๋วยเตี๋ยวกัน ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว แครอท ไข่ ผัก เริ่มต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำในหม้อต้ม ว้าว สุดยอดไปเลย กลิ่นของน้ำแกงแรงมาก เริ่มต้มน้ำแกงแล้ว โอ้ เรียกได้ว่าเป็นพ่อครัวตัวน้อยที่มีความสามารถมากนะ ลองเคลื่อนหม้อต้มไปมาดูซิ ว้าว เส้นก๋วยเตี๋ยวออกมาแล้ว ต้นหอมซอย พริกป่น พริกไทย ชวนเพื่อนๆมากินกัน อยากให้ใครครับ
แปลงร่างเป็นนักบินอวกาศ